แต่ก็มีประสบปัญหาเรื่องการที่มีขาดแคลนเลือดนะเจ้า ช่วงเวลาโควิดนี่เนี่ยเลือดมันขาดแคลนมาก เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่วิกฤตสุดๆเลยเจ้า บ่มีเลือดในการที่จะหื้อคนไข้ที่เป็นคนไข้เร่งด่วน แล้วก็มีอุบัติเหตุนะคะ เขาก็เลยคิดว่าเขาจะทำยังไงให้คนได้มาบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันก็ได้สิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องวัคซีนของโควิดเนี่ย เขาในนโยบายกำหนดคือเป็นคนไข้กลุ่มที่เป็นอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค คราวนี้โรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคเนี่ยที่สามารถมาได้นะเจ้า ก็มีตั้งแต่เบาหวานนะเจ้าเนาะ โรคหัวใจ โรคไตเรื้อรังระยะที่ 4 กับที่ 5 อัมพฤกษ์อัมพาต คือโรคเส้นเลือดสมองตีบนะเจ้า แล้วก็โรคอ้วนที่น้ำหนักเกิน 100 กิโลขึ้นไป โรคมะเร็ง แล้วก็มีแหมกลุ่มหนึ่งก็คือหญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์เจ้า แต่คนกลุ่มนี้เนี่ยกลับกลายว่าของบ้านเฮาเนี่ยมาฉีดน้อยค่ะ แล้วก็ต้องชักชวนให้คนตี้นำมาเนี่ยได้มาฉีดด้วย แต่ขณะที่เขาก็มีเสียงสะท้อนจากคนตี้นำมาว่า เขาอะอยากฉีดวัคซีนตี้เป็นคนอายุน้อยนะเจ้า เขาก็ถือโอกาสเอาอันเนี้ยมาประกอบกันว่า คนมีใจจะบริจาค มีความตั้งใจ มีความเมตตาที่จะบริจาคโลหิตเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ขณะเดียวกันเนี่ยโรงพยาบาลก็ให้คุณได้สิทธิ์ฉีดวัคซีนด้วยเจ้า ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เขาทำตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาที่ 21 สิงหาคมนะเจ้า วันแรกก็มีคนมาบริจาคเลือดถึง 80 ราย วันที่ 2 คือเมื่อวานนี้ 114 ราย ขณะที่ปกติแล้วเราได้เลือดบริจาคประมาณ 27 ถึง 37 ถุงแค่นั้นค่ะต่อวัน ซึ่งอันนี้ก็แก้ปัญหาวิกฤตของเราได้เจ้า
ค่ะ แล้วช่วงตี้จัดโครงการ 23 ถึง 29 เนี่ย คุณหมอคาดว่าจะมีผู้เข้ามาบริจาคเลือดนักกะฮะ
น่าจะได้ประมาณ 100 ถึง 120 คนต่อวันนะเจ้า เขาคาดว่าจะอั้นนะเจ้า แล้วเราก็จะได้มีเลือดใจ๊ไปจนถึงอาทิตย์หน้าอาทิตย์ไหนได้เจ้า
ค่ะ เพราะแต่ละคนนี่ตี้มาบริจาคเลือดเขาต้องการได้สิทธิ์ฉีดวัคซีนแม่นก่อคะ
สิทธิ์ฉีดวัคซีนนี่สามารถมอบให้คนตี้เฮาฮักได้ตวยนะเจ้า สมมุติผู้มาตี้บริจาคเลือดเนี่ยได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย เปิ้นบ่ต้องฉีดละ แต่ว่าเปิ้นมีเมีย มีลูก มีป้อแม่ตี้อายุบ่ถึง 60 ปี๋เนี่ย ซึ่งในต๋ามเดิมเนี่ยจะบ่ได้สิทธิ์ เปิ้นสามารถมอบสิทธิ์หื้อได้ อย่างวันนี้ก็ได้ปะคนคนนึ่งเจ้า เปิ้นมาบริจาคเลือดเมื่อวาน มอบสิทธิ์หื้อภรรยา อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน บางคนก็มอบสิทธิ์หื้อเปื้อนเจ้า ถือว่าเป็นเปื้อนกัน ตัวเองมีสิทธิ์ มีฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามาบริจาคเพื่อจะหื้อเปื้อนได้ฉีดวัคซีนก็มีเจ้า
และบางคนตี้บริจาคเลือดแล้วนี่ต้องเว้นวรรคกี่วันถึงจะ
การบริจาคเลือด ฉีดฮะ ปกติถ้าเป็นเลือด ก่อนตี้จะมาหื้อบริจาคเลือดต้องฉีดวัคซีน สมมุติว่าเกยฉีดวัคซีนอย่างอื่นมาก่อนก็เว้นประมาณ 1 สัปดาห์เจ้า แล้วจากนี้ไปหลังฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็แหมประมาณ 3 เดือนเจ้าก็มีการบริจาคเลือดแหมซ้ำแหมครั้งนึ่ง ซึ่งบ่เป็นปัญหาเจ้า